เดียของลุงช่างนะคะ พากันรื้อพากันย้ายออกแล้วก็ดูสวยงามนะคะ ดูสวยงามดี แล้วก็มันแดดแล้วก็จะเทพื้นให้เต็มนะคะ เทพื้นตรงนี้ให้เต็มเนาะนี่ เห็นไหมคะดูแล้วเป็นไงคะ ย้ายไปอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะเนาะต้นไม้นะคะ ต้นนี้ก็ย้ายมาตรงนี้ก็ไม่เหี่ยวเลยนะคะ FC ดูสิ เหมือนไม่ได้ย้ายเลยนะ เหมือนไม่ได้ย้ายเลยเหมือนอยู่ที่เดิมเนาะ คือต้นมัน ไม่เหี่ยวเลย เอ้า ได้ยินเสียงแมวร้องที่ไหนเนาะนี่ มันก็โล่งนะคะ แล้วตรงนี้ก็ ต้นไทรนี้ก็ไม่เหี่ยวเลยนะคะ FC นี่แม่ดาจะเอาต้นสีชมพูมาปลูก เหน็บตรงนี้แหละ วันนั้นแม่ดาก็จะเหน็บเลยแต่ว่ามันมืดก่อนเนาะมันค่ำ และตรงนี้ก็จะรื้อนะคะทำใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะรื้อทำใหม่ดอกไม้เนี่ย รื้อ ปลูกใหม่นะคะรื้อปลูกใหม่ เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ นี่เทพื้นได้สบายแล้วนะถ้าเทพื้นเต็มนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ประตูทางเข้าอันนี้จะเป็นออฟฟิศใหม่เนาะ นี่ประตูก็จะมีทั้งประตูเล็กนะคะมีประตูเล็กแล้วก็มีประตูใหญ่ทางนี้เนาะ มีประตูใหญ่ทางนี้แต่ว่าหญ้าขึ้นเต็มอยู่นะคะแม่ดาอยากจะเอาอยู่แต่ว่ายังไม่มีพันมือนะคะ FC ยังไม่มีพันมือเนาะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะตามกำลังเรามีนั่นแหละค่ะ คือใจมันสู้เกินร้อยนะคะแต่ร่างกายเรามันอ่อนแรงเนาะมันอ่อนแรงแต่ดอกไม้นี่ก็กำลังขึ้นนะคะ FC ถ้าดอกบานชื่นนี้ขึ้น เต็มเหมือนด้านหน้านะคะถ้าออกดอกแล้วคงสวยมากเนาะ ถ้าออกดอกแล้วคงจะสวยมากนะคะ แต่ก็ต้องรอสัก1 เดือนนะคะ1 เดือนผ่านไปก็จะเห็นดอกบานชื่น อยู่ตรงหน้าออฟฟิศนะคะสวยงามมากนะคะเนาะ รออีก1 เดือนผ่านไปนะคะจะเป็นทางเดิน นะคะก็จะดูสวยมากเนาะ ตรงนี้แม่ดาก็ว่าจะเอา หญ้าออกก่อนเนาะเอาหญ้าออกแล้วก็หว่านดอกไม้นะคะ ตัดกิ่งต้นอันนี้ออกเนาะที่มันใบมันแก่ๆนะคะ แล้วมันก็จะสวยมากนะคะสลับกับดอกกุหลาบนะคะเนาะ ดอกบานชื่นสลับกับดอกกุหลาบถ้าเราไม่หว่านนะคะถ้าเราไม่หว่านดอกไม้หญ้าก็จะขึ้นแบบนี้แหละค่ะรุ่นแล้วรุ่นเล่าไม่มีวันหมดนะคะแต่ถ้าเราปลูกดอกไม้ปกคลุมซะมันก็จะขึ้นไม่ได้นะคะ เนาะมันก็จะขึ้นไม่ได้ สวนหญ้าในสวนนะคะ เดินตอนเช้าๆถอดรองเท้าเดินนะคะ มันจะดีต่อสุขภาพ เพราะว่า เขาเรียกว่าประสาทของเราอยู่ที่ฝ่าเท้านะคะ FC ถ้าเราได้เหยียบหญ้าที่มันมีน้ำค้างนะคะ มันเย็น เย็นสดชื่นขึ้นมาถึงหัวใจเลยนะคะ FC เอาจริงนะคะ ตอนเช้าๆน่ะเราเดินถอดรองเท้าเดินเลยนะคะ นี่หญ้าที่มันมีน้ำค้างนี่แหละค่ะ จะทำให้เราเย็น แล้วก็ดอกไม้ในสวนเนาะก็พยายามนะคะ พยายามจะเอาส่วนไหนที่มันมีหญ้าเก็บออกแล้วก็ให้มันอยู่แต่เฉพาะดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกบานชื่นแคระนี่ก็สวยนะคะ สวยทุกสีสวยทุกดอก แต่จะแม่ดาก็จะเก็บเหมือนกันค่ะ อ้าวต้นนี้ทำไมแห้งล่ะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ยดูมันแห้งไปเยอะนะ FC ทำไมมันแห้งไปเองล่ะนี่ หรือว่ามันแก่บ่ มันแก่มันก็แห้งตายเนาะ อุ้ยหันมาดูองค์ปู่นะคะนี่ มาดูทางนี้นะคะอุ้ยนี่อันนี้ก็อยากจะเอาออกเหมือนกันค่ะ FC นี่ หญ้านี่แม่ดาหลายรอบแล้วนะมาเอาออกนะ ส่วนฮอลลี่ฮอกนี่แหละค่ะมันทำไมมันถึงไม่ได้ผลนะคะกำลังจะออกดอกสวยงามมันก็ยุบไปนะคะ ยุบไปเนื่องจากว่ามันมีเพี้ยนะคะ นี่ทั้งๆที่มันก็อยากสวยนะคะ แต่มันสู้เพี้ยไม่ได้เนาะนี่ มันอยากจะออกดอก สวยงาม แต่มันสู้เพี้ยไม่ได้ มาดูทางนี้นะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็ยังมีกล้วยไม้นะคะ ที่สวยงามนะคะ หลากสีด้วยนะคะ นี่ มีทั้งสีขาวสีม่วง สีชมพูนะคะ มีหลากสีนะคะ ต้นไม้ ของเรานะคะ ถ้าเราเอาออกจากนี่นะคะ แปะไว้นี่มันก็อยู่ได้นะคะ กล้วยไม้มันชอบอยู่กับต้นไม้เนาะ รากของมันก็จะซอนไซไปกับต้นไม้นะคะ มันก็จะเลื้อยพันไปกับ ต้นไม้ เพราะมันเป็นกาฝากอยู่แล้วนะคะเนาะ นี่เพราะว่ามันเป็นกาฝากอยู่แล้ว นี่นะคะ สวยจริงๆ ดอกกล้วยไม้นะคะ ถึงแม้ไม่มีกลิ่นหอมแต่บางชนิดมันก็มีกลิ่นหอมนะคะ FC อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะต้นซ้างนะ ที่มันออกดอกเป็นพวงๆดอกเล็กๆ แต่ว่าส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็จะมีซ้างน้าวมีกุหลาบขาวมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่มันเกิดอยู่ตามธรรมชาติเนาะอันนี้ ดอกกล้วยไม้นี่เราซื้อมานะคะ ที่เขาเพาะขายเนาะ ที่เขาเพาะขายนะคะ มันทนนะคะ แข็งแรง เนาะ อยู่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ แม้จะห้อยโหนอยู่ ขอได้แค่น้ำเนาะขอแค่น้ำลดนะคะ มันก็สวยแล้วนะคะนี่ มีกาบมะพร้าวเนาะมีกาบมะพร้าวให้รากมันไม่แห้งนะคะ พอให้รากมันไม่แห้ง มันก็อยู่ได้แล้วนะคะ ก็ออกดอกสวยงาม แต่ละสีแต่ละดอกนะคะ ดูก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะนี่ ดูยังไงก็ไม่เคยเบื่อเนาะ ไปทางไหนดีล่ะทีนี้ ลืมดูเห็ดของเราออกอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูเห็ดนะคะ FC เป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าวนะคะ เป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าว ต่อไปก็จะร่มรื่น ว้าว เห็ดออกอีกแล้ว FC โอ้โหรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าฝนตกแดดออกเห็ดออก มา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 เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เห็ดออกจริงๆ ป้า สวยสวยสวยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ FC เดี๋ยวแม่ดาเปิดให้ดู นี่ออกเต็มอีกแล้วเห็ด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  ป้า มาดูเห็ดกัน FC นี่ดินแตกออกมาพวๆเลยนะเนี่ย นี่ จนหลังมันจนแตกเพราะว่ามันติดอะไรนะมันติดรากกล้วยนี่ มันดันมันด้นออกมานะคะ FC โอ้ยมันด้นออกมาจนหลังแตกเลยนะนี่ ปาดดอกใหญ่ด้วยนะนี่ แล้วก็อันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ FC นี่เห็ดผึ้งนี่ นี่เห็ดแดงนะคะ เห็ดผึ้งเห็ดแดงนี่ นี่ ดินแตกออกเป็นจุ่มๆเลยนะ FC นะ เบิ้งเบิ้งให้ FC เบิ้ง ให้ FC ดูดีๆ ที่ใบกล้วยปกคลุมอยู่นะคะนี่ กำลังดินแตกออกเยอะเลยนี่ขาวๆอยู่นี่นี่ นี่ เห็นไหมนี่ ตรงนี้นะออกเยอะเลยเป็นกอเลยนะ FC เป็นกอเป็นจุ่มเลยเอ้าโอ้ยถอนหญ้าถอนหญ้าเห็ดออกเลย โอ้ยเนาะ FC บอกว่า เห็น FC บอกว่าเก็บเอาตุ้มๆนี่แหละ ไปแกง โอ้ยพอดีเลยแกงใส่เห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเลยนะ เก็บไปแกงใส่เห็ดปวกนะพี่น้อง